ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง The Telegraph ได้รายงานว่าเซอร์จิม เรดคลิฟจะเป็นผู้ดูแลการบริหารด้านฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรนั้นเสร็จสิ้นลงแล้ว ซึ่งเซอร์จิม เรดคลิฟยังต้องการเงื่อนไขแนบไปด้วยว่าจะเปิดทางให้เขากวาดหุ้นเพื่อเทคโอเวอร์สโมสรแบบเต็มตัว ซึ่งเป็นเป้าหมายในระยะยาวของเขา ตอนนี้หุ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือของเกลเซอร์ ส่วนที่เหลืออยู่ในมือของผู้ถือหุ้นหลายคนในตลาดหุ้นนิวยอร์ก หากทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแบบไร้ปัญหา ก็จะยุติในช่วงเวลา สิบเอ็ด เดือน ที่เกิดข่าวคราวมากมายเกี่ยวกับการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เบนเจคอบได้รายงานว่าเซอร์จิม เรดคลิฟจะดำเนินการตรวจสอบสโมสรภายในระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน ส่วนเรื่องตำแหน่งของเทนฮากยังไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องกังวล แต่โครงสร้างสนามกีฬาใหม่น่าจะได้รับการพิจารณา ส่วนพอลมิเชลเป็นหนึ่งในชื่อที่ได้รับการพิจารณาให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ของทีม กุยเซเป้ โมราตา ซี อี โอ ของอินเตอร์มิลานได้พูดถึงอังเดรโอนาน่าหากวันใดวันหนึ่งหากย้ายกลับมาอินเตอร์ว่าผมทำนายอนาคตไม่ได้ แต่ในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ แน่นอนแหละว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาและสำหรับเรา นอกจากนี้ยังเป็นข้อตกลงที่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขาแบบฟรีๆ และขายไปในราคานั้น เอาง่ายๆเลยคือกำไรแบบจัดๆเลย Daily Star ได้รายงานว่า เอริก เทนฮากได้แจ้งกับบอร์ดบริหารให้ชะลอการปล่อยตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกจากทีมในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเขาต้องการจะเก็บกองกลางรายนี้ไว้กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนจบฤดูกาล และแม็กโทมิเน่อาจจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้น ภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากหลังมีส่วนสำคัญลงสนามทำสองประตูสำคัญให้กับทีม พลิกกลับมาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด โดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองมีออปชั่นขยายสัญญาของเขาออกไปได้อีกหนึ่งปี เดอะมิเรอร์ได้รายงานว่าเซบีย่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรในลีกกระทิงดุที่สนใจเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดอย่างถาวร ซึ่งทางเมสันกรีนวูดเองตั้งเป้าหมายอยากย้ายมาท้าแข้งในลีกกระทิงดุอย่างเต็มตัว โดยหวังว่าเกตาเฟ่จะยินดีซื้อเขามาร่วมทีมแบบถาวร หลังหมดสัญญายืมตัวจากผีแดงในซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวโพสต์ลง ไอ จี หลังจบเกมว่า แฮปปี้ที่ยิงประตูแรกของผมให้เกตาเฟ่ได้ ทีมของเรามีสปิริตน่าทึ่งกับการบุกไปเก็บแต้มได้ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ